สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผม กระผมเนี่ยชื่อนายพุทธรักษ์หมอรัตน์นะครับ เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับแอป Food Tiger Food Tiger <laughs> ครับผมผมได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Food Panda นะครับ ก็คือทำหน้าที่เป็น ก็คือเป็นแอปในการสั่งซื้ออาหารเหมือนกันนะครับผม ครับ หน้าที่ของแอปนี้ก็ไม่ต่างกันเลย เป็นหน้าอ่าเป็นแอปพลิเคชันในการสั่งซื้ออาหารนะครับ หน้าที่ก็เหมือนเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับผมในการสั่งซื้อเนี่ย รูปแบบก็จะเป็นแบบ Delivery ด้วย มีการขนส่ง มีการมาส่ง มีอะไรไปรับ ไปรับไปส่งได้ เราสามารถไปรับเองก็ได้หรือก็จะให้เขามาส่งก็ได้เหมือนกันนะครับ ครับผมสำหรับกลุ่มใช้งานนะครับ กลุ่มใช้งานของทาง Food Tiger เนี่ยก็เป็นบุคคลทั่วไปนะครับ บุคคลทั่วไปที่จะสามารถใช้งานได้ ใครก็ใช้ใช้งานได้ทุกคนนะครับ แต่ก็น่าจะอายุประมาณสักสิบปีสิบสองปีขึ้นไปนะ เพราะว่าน่าจะรู้เรื่อง <laughs> น่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ครับผม ต่อไปก็จะเป็นอ่า ต่อไปก็เป็น flow หรือคือวิธีการขั้นขั้นตอนในการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ครับผมขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้านะครับ นี่ก็เป็นอ่าเป็น wireframe คร่าวๆนะครับ ผมทำมาจากเว็บอ่า draw dot io นะครับ สามารถใช้งานฟรี ใช้งานฟรีนะครับอ่าพิมพ์ไปในเบราว์เซอร์ใน Google ได้เลยว่า draw dot io แล้วก็จะสามารถใช้งานได้ ได้เลยทันที สุดยอดนะครับพอผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับขั้นแรกอันนี้คือจะเป็นการสั่งซื้อผ่านสมาร์ทโฟนนะครับไม่ได้สั่งในเบราว์เซอร์อย่างไร อันนี้เป็นยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างในการสั่งซื้อผ่านโทรศัพท์ง่ายๆสำหรับผมผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีโทรศัพท์เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตมีอะไรมีสัญญาณครับผม อันดับแรกนะครับก็โหลดแอปมาเมื่อโหลดแอปมาแล้วก็เข้า พอเข้ามาแล้วเนี่ยจะขึ้นหน้าแรกอย่างนี้เลยครับ ง่ายๆขึ้นง่ายๆก็จะมีให้ดู Account ตะกร้า Location มีสินค้ามีโปรโมชั่นก็ขึ้นบอกให้เห็นง่ายๆเลยครับ อันดับแรกนะครับที่จะทำการสั่งซื้อสินค้าเนี่ยสั่งสั่งซื้อเนี่ย ก็ให้กดไปที่ location นะครับ ตรงนี้อ่ะกดไปที่ location พอกดแล้วเนี่ย ก็มันจะขึ้นมาเป็นสองบาร์อย่างนี้ครับ ขึ้นมาเป็นเนี่ยเป็นสองแถบตรงเนี้ยครับคือจะขึ้นเป็นว่าที่อยู่ปัจจุบันหรือจะบอกว่าเป็นเพิ่มที่อยู่ใหม่ ก็อธิบายขออธิบายว่าไอ้ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยก็จะหมายถึงว่าจุดที่โทรศัพท์ตรงนั้นแบบมันอยู่ตรงไหน มันก็จะเป็นเจาะระบบ จี พี เอส เอ้ยไม่ได้เจาะ <laughs> ก็คือ จี พี เอส ก็จะแสดงว่าไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้มันอยู่ตรงไหน ก็คือจะใช้ mark ตรงนั้นเลย ตรงนั้นเลยว่าขออภัยนะครับ ตรงนั้นเลยว่าให้มาส่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นเลือกแบบเพิ่มที่อยู่ใหม่ไอ้พอกดเพิ่มที่อยู่ใหม่ก็คือ อ่าก็จะ เข้าไปกรอกรายละเอียดต่างๆได้นะครับว่า อ่าเป็น บ้านเลขที่อะไรซอยไหนหมู่ไหนตำบลอำเภอก็คือบอกรายละเอียดต่างๆได้เลยครับผมประตูสีนี้มีรถจอด <laughs> ครับผมก็แล้วแต่ความสะดวกนะแล้วแต่ความสะดวกบางคนจะกรอกก็กรอกก็ได้ไม่กรอกก็ได้หรือจะกดที่อยู่ปัจจุบันเลยง่ายๆครับผมเมื่อกดแล้วเนี่ยมันก็จะ แล้วสมมติเรากดที่อยู่ปัจจุบันก็คือตรงตรงเนี้ยขี้เกียจพิมพ์ก็คือตรงเนี้ยกดตรงเนี้ยแหละมาส่งตรงนี้ พอ พอเรากดเสร็จแล้วก็มันก็จะหายไปเป็นหน้าอย่างนี้เป็นหน้าเดิม ก็ให้ เลือกสินค้าเลือกได้ตามใจชอบเลยจะเป็นโปรโมชั่นเป็นอะไรก็ได้จริงๆก็จะมีบอกเลยนะว่า ตรงบริเวณตรงเนี้ยจะมีบอกว่า มาส่งฟรีมีค่าส่งไหมหรือส่งฟรีหรือว่าเป็น แล้วก็มีเวลาในการส่งนานเท่าไหร่เป็นเวลาบอกคร่าวๆนะครับผม แล้วแต่ทางร้านสมมติผมกดเข้าไปอ้าวเมาส์หาย <laughs> ผมกดเข้าไปปุ๊บก็จะขึ้นมาเป็นชื่อร้านค้าอ่ะเป็นร้านค้านี้ก็จะ มีบอกชื่อร้านค้าระยะเวลาส่งอะไรอย่างนี้คือผมจะส่งกินส่งเดี๋ยวนี้ก็คือเนี่ยวันนี้ ก็จะบอกว่าส่งสามสิบนาทีก็บอกคร่าวๆมาครึ่งชั่วโมง แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นประเภทร้านอาหารเอ้ยประเภทอาหารนะครับจะเป็นแบบเป็นข้าวเป็นเส้นเป็นเครื่องดื่มก็แล้วแต่ว่าร้านนั้นจะมีอะไรขายบ้างนะครับผม สมมติผมเลือกอ่ะอ่ะอันนี้ก็จะมีบอกเป็น เป็นเมนูนี้อันนี้เท่าไหร่บาทเท่าไหร่บาทก็จะบอกหมดผมกดเข้าไปปุ๊บอ่ะตรงเนี่ยบริเวณตรงนี้ เรากดเข้าไปปุ๊บก็ขึ้นมาตรงหน้านี้เลยจัดการตัวเลือกจัดการตัวเลือกนี่ก็เป็นเหมือนเป็นแบบว่าอ่า option ในในเมนูนั้นๆเนี่ยแบบว่า อ่า มีสมมติผมสั่งข้าวเงี้ยข้าวกะเพรากะเพราหมูกรอบอ่าก็จะแบบว่า พิเศษธรรมดาอ่าพิเศษก็จะบวกมาห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ร้านธรรมดาคือไม่บอกไม่ไม่บวกอะไรไม่บวกอะไรเพิ่ม ครับผม ก็แล้วก็จะแบบมีใส่ไข่ดาวอะไรก็คือจะบอกคือแล้วแต่ร้านนะว่าจะมี option ต่างหรือไม่ต่างกันแบบไหนเอ้ยต่างกันแบบไหน แล้วก็ช่องหมายเหตุก็สำคัญนะช่องหมายเหตุตรงนี้ก็คือให้เราบอกแบบว่ากินอะไรไม่กินอะไรแบบว่าอย่างนั้นนะครับใส่ผักน้อยเยอะก็คือแล้วก็แจ้งไปทางช่องหมายเหตุได้เลย นะครับผมแจ้งไปที่ช่องหมายเหตุได้ แล้วก็ พอเสร็จก็มีเลือกจำนวนเอากี่กล่องกี่อะไรอ่าประมาณนั้นใช่ครับ แล้วก็กดเพิ่มไปอย่างตะกร้า พอกดปุ๊บก็จะมาที่หน้านี้ครับอ่าก็ให้เช็ครายละเอียดเรื่องราคาเนี่ยเท่าไหร่ค่าจะส่งเท่าไหร่คือถ้าให้ที่สำคัญนะให้คุณดูแค่ตรงนี้พอ เป็นยอดรวมภาษีตรงนี้อ่าเราก็จะบอกว่าราคาเท่าไหร่นั่นคือราคาที่คุณต้องจ่ายมันจะอยู่ตรงนี้คำว่ายอดรวมนะครับผมคือผมจะไปอย่างรวบรัดเลยนะครับแบบว่าไม่ต้องใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อย อ่าพอมาถึงปุ๊บอ่าก็จะมีวิธีการชำระเงินเป็นเงินสดหรือว่าเป็นก็จะมีสามแบบนะรู้สึกจะมี ผมจะทำเป็นว่ามีชำระเงินสดมีเป็น PayPal แล้วก็มี Visa Debit อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือแต่ถ้าเอาความสะดวกเลยผมสำหรับผมนะตัวผมเองผมจ่ายเงินสด <laughs> ก็คือมีเงินสดแต่ขี้เกียจไปซื้ออะไรเงี้ย ก็สั่งให้เขามา อ่า เสร็จปุ๊บก็กดดำเนินการต่อ พอกดปุ๊บ ก็รอ รอเขามาส่ง ใช่ครับ จริงๆมันจะมีหน้าขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะ เป็นอีกหน้าหนึ่งขึ้นว่าเออระยะเวลาประมาณนี้กำลังปรุงอาหาร อ่า หรือว่าไรเดอร์หรือพนักงานเนี่ยได้รับออเดอร์แล้วกำลังจะไปส่งอะไรแบบนี้ครับผม ครับสำหรับการขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้าครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ